ลูกพี่ ตำรวจมาหนีแล้ว
เฮ้ย
ยอมมอบตัวซะ แกไม่รอดแล้ว ทิ้งปืน
ดาว
แกรู้จักชื่อฉันได้ไง
ลูก พ่อขอโทษ ลูก พ่อขอโทษ ที่ทิ้งหนูไปอ่ะแต่ พอพ่อหนีมาได้เนี่ยพ่อก็ให้ลูกน้องไปสืบ จนได้รู้ว่าไอ้สารวัตรเล่ที่ฆ่าแม่หนูอ่ะมันเก็บหนูไปเลี้ยง
อะไรนะ แกเป็นพ่อของฉัน